เราก็มาเจอกันกับคลิปเกมไม่ใช้เน็ตกันอีกเช่นเคย ซึ่งเกมไม่ใช้เน็ตก็เป็นที่นิยมอย่างมากในช่วงนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมเนี่ยแนะนำให้ท่านผู้ชมเยอะที่สุดแล้วนะครับ นอกเหนือจากตัวเกมประจำสัปดาห์เนาะ ใครที่ชื่นชอบเกมไม่ใช้เน็ตอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลย แล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆ หรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนที่การกด Super Thanks การกดสมัครสมาชิก หรือว่าจะดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันเรียบร้อยแล้วเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับ ไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า จะมีเกมไหนน่าโหลดหรือเกมไหนน่าเล่นกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย เกมแนวผ่อนคลายกันบ้างอย่างเกม Cat Mart Purrfect Tycoon นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมบริหารจัดการ ซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานะครับ แต่ว่าตัวเกมนี้จะอยู่ในทีมน้องเหมียวนะครับ ที่เราเนี่ยจะต้องให้น้องเหมียวของเราเนี่ยจัดการซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ไม่ได้เล่นอะไรยากมากมาย แค่เราเนี่ยต้องพยายามทำให้ซูเปอร์มาร์เก็ตของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มีอาหารมีอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งที่ยกมาทั้งหมดนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลของเราเยอะเท่าไหร่เนาะ ยิ่งเราเล่นไปนานๆก็จะมีการอัปเกรดเวลสองเวลสามหรือว่าอัปเกรดตัวของอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเข้ามาให้เราได้ไปเลือกอัปเกรดซูเปอร์มาร์เก็ตของเราได้ด้วยนะครับเนาะ ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้มันจะมีความน่ารักมากๆเลยนะครับ ใครที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ ชื่นชอบเล่นเกมแนว roguelike อาร์ พี จี แล้วก็มองหาเกมแนว Pixel Art ด้วยเนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Arcana Knight นั่นเองนะครับ ตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยลงไปต่อสู้กับพวก monster ไปเรื่อยๆในด่านต่างๆ จะเล่นเป็น wave wave ไป แล้วก็จะมี skill ตัวเองเนี่ยมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นได้นะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้เหมือนกัน ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยแค่แบบวิ่งไปฟันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะก็ภาพกราฟิกก็จะเป็นแนว pixel art ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะสำหรับเกมแนว Tower Defense หรือว่าแนวปกป้องฐานกันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Raid Royal ทู นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวปกป้องฐานที่จะมีตัวละครต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเล่นไม่ได้ยากเนาะก็คือจะเล่นตามด่านเล่นตาม chapter ไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับก็จะมีพวกศัตรูต่างๆ ที่จะมาคอยทำร้ายปราสาทเรา แล้วก็จะมีพวกบอสของศัตรูด้วยนะครับเพื่อจะเข้ามาทำลายเมืองของเราด้วยเราก็ต้องปกป้องให้ได้เนาะก็ตัวเกมเนี่ยก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายเลยนะ เกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่ายูกิชิมะนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสร้างเมืองให้น้อนกระต่ายเนี่ยมาอยู่ในเมืองของเรา ซึ่งเราเนี่ยสามารถดีไซน์ตัวของเมืองได้ตามที่เราต้องการเลย ซึ่งตัวของการตกแต่งต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย ให้เราได้ไปตกแต่งกันนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวภาพวาดนะครับแล้วก็ภาพก็จะมีความน่ารักเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว roguelite อาร์ พี จี กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนว roguelite อาร์ พี จี อยู่แล้วแล้วก็เป็นแนวซอมบี้เป็นแนวเอาชีวิตรอดด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Box Head Zombie Must Die นะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมที่มันจะมีความสนุกอยู่ในตัวอยู่แล้วแล้วก็มีความท้าทายแล้วก็มีความ hardcore มากๆเลยทีเดียว ตัวเกมจะเป็นการเล่นผ่านด่านหรือว่าผ่าน stage ไปเรื่อยๆ ยิ่งเราทำ stage ได้เยอะเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะมีความแข็งแกร่งหรือว่ามีตังค์ที่จะมาซื้อที่จะมาอัปเกรดตัวของอาวุธของเราได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการซื้อไอเทมด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนตัวของ roguelite ทั่วไปที่เขาอัปเกรดให้เลย แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว point นะครับที่จะเอานำมาอัปเกรดซื้อตัวของ skill เพิ่มเติมหรือว่าไอเทมเพิ่มเติมมาให้เราเนี่ยเล่นง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงเลยนะครับใครต้องการจะเล่นก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะแนวเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า OXENFREE ทู นั่นเองนะครับเนาะก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมภาคที่สองกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่ผิดปกติเหตุการณ์เหนือธรรมชาตินะครับที่จะให้เราเนี่ยไปสืบปริศนาว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับยิ่งเราสืบไปเท่าไหร่นะครับเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามที่เราเลือกด้วยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแบบแนวตอบคำถามแนวเนื้อเรื่องแล้วก็เป็นแนวแก้ไขปริศนาภายในตัวด้วยนะครับเนาะตัวเกมก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีเนื้อเรื่องดีเลยทีเดียวนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นภาคแรกก็สามารถไปย้อนรอยก่อนค่อยจะมาเล่นภาคสองกันได้หรือว่าใครอยากเล่นภาคสองเลยก็สามารถไปลองเล่นภาคสองได้เลยนะครับเนาะภาพกราฟิกนะครับมันจะเป็นแนวภาพการ์ตูนอนิเมะนะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะเกมแนว Simulator แล้วเข้าไปด้วยนะครับจากเกมที่มีชื่อว่า Auto Life I Grau Edition นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายมากๆนะครับแล้วก็เป็นโลก Open World ที่เราเนี่ยสามารถไปทำอะไรก็ได้จะขี่รถเล่นจะเดินเล่นจะไปหา รับงานทำก็มีนะครับ เพราะว่าตัวเกมนี้จะมีตัวของอาชีพให้เราไปเลือกทำกันด้วย แต่ว่าอาชีพภายในเกมส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวขับรถนั่นเองนะครับ พวกอาชีพที่เป็นการขับรถบัสขับรถบรรทุกรถพยาบาล ขับรถตำรวจหรือว่าจะเป็นการขับรถส่งอาหารก็มีให้เราได้เลือกเล่นกัน แล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะภาพบริการเล่นเกมนี้สามารถปรับได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเล่นแบบไหนนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้ เกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นแนวสายฮากันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Hungry King Scary Park นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องบอกว่ามีเจ้าชายคนหนึ่งนะครับที่กดขี่ข่มเหงราษฎรเป็นอย่างมาก แล้วก็มีตัวเราเนี่ยก็ต้องไปไปสืบว่าข้างในปราสาทของเจ้าชายคนนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วจะทำยังไงให้เจ้าชายคนนั้นเนี่ยไม่กดข่มเหงประชาชนหรือว่าไปแกล้งเจ้าชายนั่นแหละนะครับเนาะตัวเกมเนี่ยเขาจะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกทำค่อนข้างเยอะนะครับมีการแก้ไขปริศนาเอ่ยมีการเก็บไอเทมเอ่ยแต่ว่าหลักๆภายในเกมก็อยากให้เจ้าชายจับได้ก็พอนะครับกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับใครที่กำลังจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะก็มาอยู่สำหรับเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็จะมีความท้าทายเกมหนึ่งสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Castle Master ทรี ดี นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสร้างปราสาทปกป้องพระราชาของเรา ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนวเรียงบล็อกจิ๊กซอว์มาต่อให้เป็นปราสาท แล้วก็ในบล็อกแต่ละบล็อกก็จะมีทหารมาผสมด้วยนะครับเพื่อจะช่วยในการทำลายศัตรูเพื่อไม่ให้มาบุกปราสาท ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะไม่มีอะไรมากเลยศัตรูเนี่ยจะพยายามเอาอาวุธต่างๆเนี่ยมายิงใส่ปราสาทให้พังจนหมดนะครับเราก็มีหน้าที่แค่เรียงบล็อกยังไงก็ได้ให้สามารถป้องกันตัวของศัตรูเนี่ยไม่ให้ยิงปราสาทของเราจนพังพินาศนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมยังมีการอัปเกรดบล็อกเราด้วยนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดตัวของทหารด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นเกมนี้ที่ทำออกมาได้สนุกแล้วก็มีความท้าทายอยู่ในตัวด้วย ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวแก้ไขปริศนากันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า อี โอ เอส A Story นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนา ที่เราเนี่ยจะได้ไปแก้ไขปริศนาในประวัติศาสตร์ของเกาหลีนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวคล้ายๆเกมแนวเรียงเหรียญนะครับ มันจะมีการจำกัดการเดินนะครับ ว่าเราเนี่ยสามารถเดินได้กี่ครั้งแล้วมันจะหมดกี่ครั้งนะครับ แล้วก็ตัวของอุปสรรคต่างๆ มันจะเกิดตามที่เราเดินบางทีจะเป็นกับดักการผ่านด่านเนี่ยเราก็ต้องเก็บเหรียญด้วยนะครับ ก็ต้องคำนึงถึง point ที่จะเดินด้วย ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าบางครั้งอาจจะ point ไม่ถึงก็ต้องผ่านด่านไปก่อน ค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเกมนี้จะเล่น สอง ตัวละครนะครับมีตัวละครผู้หญิงกับตัวละครผู้ชายนะครับเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีตัวของ point แตกต่างกันในการเดินด้วยนะครับแล้วก็ด่านภายในตัวเกมเนี่ยเยอะแยะมากมายให้เราได้ไปเลือกเล่นกันเลยนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกแนว สอง ดี นะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะก็มาอยู่สำหรับเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Pocket Knight ทรี นะครับสำหรับตัวเกม Pocket Knight ทรี นะครับจะเป็นเกมแนว Turn Based ที่เราเนี่ยจะลงไปตะลุยใน dungeon นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการจัดทีมตัวละครด้วยนะครับจะแบ่งเป็น หก วี หก นะครับเราสามารถจัดทีมได้ หก คน หก ตัวเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะสามารถอัปเกรดตัวละครได้เหมือนกันนะครับมีการอัปเกรดมีการสุ่มกาชาด้วยเหมือนกันนะครับภารกิจต่างๆก็มีให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะครับแต่ว่าหลักๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการเล่นตามด่านเล่นตาม chapter ไปเรื่อยๆภาพกราฟิกเนี่ยมันจะเป็นแนว สอง ดี ไม่ได้สวยอะไรมากแต่ว่าก็ถือว่ามันอยู่เหมือนกันในการเล่นเกมสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวจำลองการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นที่เป็นชนบทกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Japanese Royal Life Adventure นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่คล้ายๆตัวของ Stardew Valley เลยแต่ว่ามันจะอยู่ในธีมตัวของญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีภารกิจต่างๆให้เราทำค่อนข้างเยอะแยะมากมายแม้ทั้งการทำฟาร์มตกปลารวมไปถึงการเลี้ยงสุนัขผ่อนคลายหรือว่าจะไปโรงเรียนก็ได้เหมือนกันนะครับไปเข้าสู่เมืองแล้วก็ไปพูดคุยทักทาย เอ็น พี ซี ก็ได้เหมือนกันมีตัวของกิจกรรมต่างๆที่เดทรายวันรายปีรายเดือนก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเจอกัน quest ใหม่ๆก็จะมีให้เราได้ไปทำกันเลยนะครับตัวเกมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะมีความน่ารักภายในตัวเกมเลยนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆเนี่ยห้ามพลาดเกมนี้เลยแต่ว่าตัวเกมนะครับลงเฉพาะใน iOS เท่านั้นนะครับสำหรับฝั่ง Android เนี่ยอดใจรอไว้ก่อนเลยนะครับ ธีมแนว Survival กันบ้างแล้วก็บผสมแนวอวกาศกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Space Star นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่อยู่บนอวกาศที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นคนคนหนึ่งที่จะต้องอยู่รอดบนยานของเราให้ได้ซึ่งยานของเราเนี่ยก็โดนอะไรสักอย่างเนี่ยที่ทำให้ยานของเราเนี่ยเสียหายขึ้นนะครับเราเนี่ยก็ต้องหาทางซ่อมตัวของยานของเราให้ได้แล้วก็ไปผจญภัยในแต่ละดาวด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ในแต่ละดาวก็จะมีพวก เอ็น พี ซี หรือว่าพวกศัตรูต่างๆที่จะมาคอยทำร้ายเราด้วยแล้วก็ของต่างๆก็มีให้เราได้ไปค้นหาค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับกราฟิกตัวเกมเนี่ยมันก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์แนวเอาชีวิตรอดแล้วก็บวกผสมแนวอวกาศด้วยเนี่ยสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวต่อสู้กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Legend Fighter นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวต่อสู้ที่จะอยู่ในธีมแบบว่า แดนปีศาจหน่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการแบ่งธาตุต่างๆได้มากถึงสิบธาตุเลยทีเดียวแต่ละตัวละครก็จะมีธาตุที่มันจะแตกต่างกันไปแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าผู้เล่นเนี่ยจะเอาธาตุไหนมาต่อสู้กันแล้วก็ตัวเกมก็จะมีระบบการแพ้ธาตุอยู่ในตัวอยู่แล้วด้วยตัวเกมยังมีระบบ พี วี พี เล่นกับตัวของผู้เล่นได้ด้วยหรือว่าจะเป็นระบบ พี วี อี ที่สามารถเล่นตามด่านเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ภารกิจต่างๆก็จะมีให้เราเลือกเล่นมีการอัปเกรดตัวละครด้วยเหมือนกันใครที่ชื่นชอบหรือใครที่อยากเล่นเกมแนวต่อสู้มาใหม่ด้วยเนี่ยก็คือสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยทีเดียวนะก็มาอยู่สำหรับเกมแนวขี่เครื่องบินรบกันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Warplane Dogfight นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวขี่เครื่องบินรบสู้กับของฝั่งศัตรูซึ่งตัวเกมมันจะอยู่ในธีมแนวสไตล์ยุคสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวของเครื่องบินให้เราได้มาเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะมีการอัปเกรดตัวของเครื่องบินมีการอัปเกรดอาวุธปืนต่างๆที่ติดอยู่บนเครื่องบินด้วยเหมือนกันตัวเกมนี้ครับยังมีโหมดที่สามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่นตามด่านเล่นตามเนื้อเรื่องก็ได้เหมือนกันนะครับเล่นโหมดไหนก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้ภาพกราฟิกก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับก็มีบ้างสำหรับสิบห้าเกมไม่ใช้เน็ตแต่กองว่าท่านผู้ชมเนี่ยนั้นชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม